อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ beta test เหมือนเดิมนะครับ เรานะครับก็อยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Lubu นะครับ เป็น Lubu ที่ถูกเพิ่มความสามารถใหม่นะครับ ใน patch หน้า Lubu นะครับจะถูก buff ความสามารถนะครับทำให้การโจมตีปกติ สามารถโจมตีระยะไกลได้นะครับ บอกเลยว่าเจ๋งมากนะครับ แล้วก็กำลังจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟไทยแล้วนะฮะ และตอนนี้เซิร์ฟต่างชาตินะครับได้มีการแจ้งข่าวแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไต้หวันนะฮะเวียดนามต่างๆนะครับ ก็มีการแจ้งแล้วฮะ ก็จะเข้าเซิร์ฟภายในเดือนนี้นะครับ มีการปรับแล้วก็จะมาพร้อมกับ skin ใหม่นะครับ เป็น skin จากเกม เอช โอ เค นะครับ บอกเลยว่าสุดจัดมาพร้อมกับ skin และก็การ rework แอดมินต้น ที พี เจ็ด ผู้ให้บริการ ไอ ดี เกม rov ใครอยากมี ไอ ดี เทพๆหรือเบื่อ ไอ ดี ตัวเองแล้วก็ทักไปที่เพจได้เลย เพจจริงต้องมีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน ข้างล่างน่าจะเจอกับหยานนะครับ บอกเลยว่ากดเลนหยานได้สบายนะครับ เพราะว่า Lubu นะครับมันถูก buff ความสามารถมาใหม่นะครับ เพราะใน patch หน้าทุกครั้งนะครับที่เราใช้ skill นะครับ เรานะครับจะได้รับ stack มา stack นะครับสามารถสะสมสูงสุดที่ห้า stack นะครับ แล้วก็ stack อ่ะจะให้ในการโจมตีของเรานะครับ สามารถโจมตีไกลได้ แล้วก็สร้าง damage เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวเราดูนะฮะ เจอกับหยานสบายนะครับเกมนี้ นี่ครับเลี้ยงไว้ครับ ตีไกลครับ ดูฮะ นี่เลยเป็นคลื่นนะครับ เป็นคลื่นรอครับปึ๊บ skill อ่ะหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง stack นะ ฟาดครับ คลื่นไป ปล่อยคลื่น นี่อ่ะเก็บตาย โอ้โห บอกเลยว่าแรงจัดเลย เอาเพื่อนเราเอา buff ฟ้าอยู่นะครับ ไปด่วนแล้วฮะ เร่งครับเร่งเพื่อนมาแล้วเพื่อน ฟาด ฟาด ฟาดครับ โอเค กลับเลนหาหยานต่อฮะ หนึ่งหนึ่งได้นะต้นเกมอ่ะ มาเลยครับ เลี้ยงครับ เลี้ยงไว้ ตีไกลครับ ตีไกล ฟาดหนึ่งทีครับ อ้าว อ้าว ไม่กลับตายเนี่ยไม่ตายนี่หน่อยฮะ มีฟิกครับ ไปไหน หนึ่งทีเรียบร้อย นิ่มๆ ชอบตรงตีไกลได้นะ มีผลกับ item เลยครับ พวก critical พวกนี้ก็สามารถติดคีย์ได้ ชึบ โอเค เวลสี่แล้ว มาดิ ดักครับ ฟาด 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 ฟาดหนึ่งทีก็ขึ้นไป ถอยนะครับเฮ้ยเพนมาครับสวยเลยไง สองตัวนี่ครับ ulti ครับ ตี เอาหยานมาอีก ต้องหนีด่วนเลยครับ ฟิกไม่มีผมน่าจะตายนะ เรียบร้อย ได้ไหมเพื่อน ได้ไหมนิดเดียวเพื่อน ได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ครับ นิดเดียวเองฮะ คืน เอาคืนครับ เอาคืน เพน เพนอยู่นี่ไง ฟาดกับฟาด พุ่งไปได้ เอาดิ นิดเดียวเพื่อน สวย เลนบนว่าไง เลนล่างก็ ไม่เป็นไรครับอีกสามสิบวิน่าจะทันอยู่ อ้าวอีชาครับอีชาไอเดินมาเดินมาอีชาเหรอฟาดหนึ่งทีครับมาดิ เอาเดี๋ยว ulti ครับ มีฟิกครับมีฟิก ไปไหนฟิกครับ slow ไปตีธรรมดาครับมีฟาดครับฟาดฟาดเรียบร้อยผมโดนเฟอร์บอลไล่แป๊บนึงนาคอสโอ้โห มาเพื่อนเลนบนด่วนนะฮะ เยอะมากเลนบน มาแล้วครับมาแล้ว ฟาดฟาดฟาดหนึ่งทีเรียบร้อยครับอือหือ ไอเฟอร์บอลโอ้โหเฟอร์บอลโคตรแรงตอนนี้มัน bug ไง ได้ไหมเนี่ยเลนล่างก็ปล่อยให้ แฟดกันไว้ มีไหม เหมือนว่าเพนอยู่แถวนี้นะฮะ เติมเลือดไปไม่ต้องกลับบ้านได้ดูบูแพทใหม่นี่เพนมาแล้ว ว่า skill สองสามารถเพิ่มเลือดได้นะฮะ ชึบ ฟาดฟาด โอเค กลับเลนดีกว่า ตรงกลางครับตรงกลาง นะเฮ้ยเจอครับเจอเลยครับเอาดิครับมาที่ ulti ครับ อือเพื่อนโอ้โหโอ้โหเอ้ยโดนโดน ฟิกด่วน <laughs> โหดจริงอิชา คือมันแบบมันบั๊กไง ยังไม่แก้นะฮะ ไปเลนล่างด้วยเพื่อน ตอนนี้เจอละเจอละเจอหยานหยานหยานกับอาย่า ขอบคุณแม่ครับมาแล้วเพื่อนมาแล้ว ฟาด ฟาดสโลไปอือหืออือหือไม่ได้ ได้ไม่ได้นี่เนี่ยได้ครับผมว่าได้นะ นิดเดียวอะ เอาดิสวยเรียบร้อยครับ เอาดิเอาดิตีครับหนึ่งตัว อือหือ ไม่ทัน ฟาดฟาดไล่ครับ โลไปผมว่าผมต้องออกกันเวทแล้วอะเพราะว่าบนเลนบน เยอะมากเลนบนอะ ไอ้ยา ฮายานะฮะ เอาดิเอาดิมีฟาดครับไม่ต้องกลัว ฟาดครับฟาดหนึ่งทีครับเรียบร้อยครับหนึ่งตัวครับสองตัวฮะเอาดิเพื่อนขอสาม ได้เนี่ยครับเรียบร้อยสามตัว เฮ้ยมีตัวมาครับสี่หรือเปล่าฟาดครับฟาดฟาดหนึ่งที ขังไว้ครับไม่เป็นไร เอาดีได้เนี่ยอือหืออือหือ เอาดิเพื่อนอ้าวค้าง ไม่ฝั่งตรงข้ามยอมแพ้อีกแล้วเหรอ ไม่รู้ทำไมครับเซอร์เปต้าตอนนี้ กดยอมแพ้บ่อยมากไวมากนะจบเกมไวมาก